แล้วก็มีมาสคอตที่ชื่อว่าแจ็คสันแจ็คลี่
อุ๊ย
เอ๊ะ
หมาป่าไงตัวหมาป่า
เดี๋ยวนะ แล้วก็มีคนที่ก่อตั้งที่นี่ด้วย
โอ้ยเจอหมีอ่ะ
เฮ้ย คดีแปลกๆ
แล้วเจอหมา
โอ้ย
ในนี้ เอาล่ะนี่ก็คืองานปฐมนิเทศของพวกนาย งานแรกก็คือทำความสะอาดร้านอาหารของพวกเรา และนายก็คงไม่อยากให้อาหารที่มันเหลือทิ้งนั้นไว้ใช่ไหมะไปเก็บมาทั้งหมดเพราะที่นี่เราประหยัดมาก แล้วก็ระวังด้วยนะ มันมีแจ็คสันเนี่ยอยู่แถวๆนี้ เจ้านั่นน่ะเป็นปีศาจย่องเบาเชียวละ หลังเที่ยงคืนมันจะหิว และเมนูโปรดของมันคือ signature ของทางร้าน เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปหาไก่ทอดที่เหลือแล้วเอาไปไว้ในเครื่องรีไซเคิลด้วยนะ โอ้โ
โอ้
โอ
แล้ว
ห
้
ไอ้ signature ของทางร้านนี่คืออะไรหรอ ฉันอยากกินมั่งอะ
คือไก่ทอดเรือเหรอ
ให้เป็นไก่ทอดหรือเปล่า
ฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นไก่ทอดแหละไก่ทอดป้าแช่ม แต่ว่าเขาเอา
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เอาแช่มเหรอ
ของกินเหลือมาให้ลูกค้ากินได้นะบ้าหรือเปล่าแล้วพวกนายเข้าไปในนั้นทำไมเนี่ย
โอ้ยสล็อตนี่ห้องนี้อ้าวทำอะไรอ่ะ
โอ้ทุกคน
อุ้ย
มันมีที่ซ่อนด้วยเหรอ
เราเจอ
ว่าไง
นี่
bucket ไก่ทอดมันเริ่ม
โอ้โห
อุ้ย
เลย
มันยังดูสภาพดี
น่ากินน่ะ
ดูน่ากินนะ
อยู่เลยนะแต่อืมฉันคิดว่ากระดูกน่าจะโดนอมแล้วอะ
แล้วคือเรา
ใส่เข้าไป
เอา
ต้องเอาไปทิ้ง
ในเครื่อง
กระดูกเหรอ
ในถังนี่เหรอ
รีไซเคิลเลยพี่โม่ ไป
ได้เรียบร้อย
มีไก่ทอดทั้งหมด ยี่สิบ อันในนี้ นี่คืองานแรกของพวกเราก่อนที่จะถูกบรรจุเป็นพนักงานร้านไก่ทอดสุดดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วร้านอะไรมีรูกลางของร้านด้วย
เฮ้ย พื้นถล่มอ่ะ
เฮ้อ
โอ้
นั่นน่ะดิ
โอ้
ฉันคิดว่าเขาน่าจะกำลังปรับปรุงที่นี่อยู่นะเพื่อน
โอ
มาเดี๋ยวฉันไปหาก่อนนะไก่ทอดน่าจะอยู่แถวๆนี้
้
เฮ้ย
ผมหาข้างล่างนะเพื่อน
ให้ตายแต่ตรงนี้มีบ้านบอลด้วย
เจอแล้ว
ฉันได้หนึ่ง bucket
ว้าว
ว้าว
อะไร
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
อะไรอะไรอะไร
เขา
ให้ตาย
ไม่เจออะไร
ไปไหน
เถอะพวกเราเจออะไรไม่รู้ในบ้านบอลและฉันก็เจอปีศาจเฮ้ยเฮ้ยพี่โมตรงนั้นมีหมาจิ้งจอกอยู่
คือคือมันอยู่ มันอยู่ในนี้เหรอ
นั่นๆๆระวังด้วยนะ
ไหนไหนอะในเนี้ยนะ
เอาเขาบอกเป็น
นี่ไงหมาจิ้งจอกอุ้ย
เขาบอกเป็นพนักงานร้านไม่ใช่เหรอ
อุ้ยโอ้ตรงนู้นเหรอ
ทอดอยู่ไหนจ๊ะเนี่ยพี่โมนายถือไก่ทอดมันได้กลิ่นแล้วอะ
พี่ไม้ไปเร็ว
ตอนนี้ฉันต้องไปเอาไก่ทอดก่อน
เฮ้ยหมาป่าโอ้
จิ้งจอกจิ้งจอกอยากกินไก่ทอดสวยแล้วไงฉันเก็บถังไก่ทอดมาแล้วเพื่อนโอ้ตกใจพี่โม
ไปคืนกันเอาไปคืนกัน ตกใจอะไรผมอะนี่ซ่อนดีกว่า
เร็ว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 หน่อยนะตอนนี้ใกล้ถึงเวลาตีสองแล้วไอ้เจ้าหมาป่านั่นมันหิวเต็มพิกัดแล้วล่ะโอ้ย
โอ้ ใช่หมาป่า
หิว
แล้วหิว
มันวิ่งไปวิ่ง
เท่าไหร่อ่ะ
ขนาดนี้
มาเพื่อนระวัง
แล้วทำไมไม่ทำให้มันเร็วกว่านี้เรามาทำหลังเที่ยงคืนเพื่อ
มาแล้ว อันที่ห้าหุย
อันที่หกแล้ว
หาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคพี่ไม้ทางนั้นเจอไหมอะ
เฮ้ย แป้งแป้งจุ๊บแจง
อะไร
อะไร
อุ้ยสวยแล้วไง
ที่จอกมา
จุ๊บแจงมามามาจิ้งจอกมาไอ้
อุ้ย
จุ๊บแจงว้ายมันมา
เฮ้ยปี
พี่ไม้
หนี
ปีนถวันหนีแล้ว
โอ้นายปีนขึ้นเถาวัลย์
ปีนได้มันปีนได้เพื่อน
โอ้มีกระทวัน
โอเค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 
เฮ้ยปีนได้ปีนได้แป้ง
ไปดีกว่า
พยายามหาทางอื่นอยู่ว่าไงพี่โม
โอเค
กลับมาห้องเดิมบนเถาวัลย์เส้นหนึ่งมี
ฉันลง ฉันลงก่อน
bucket ไก่ทอดอยู่
โอเคโอเคฉันกำลังไป
ไม่อยู่ทวัน
ฉันเห็นฉันเห็น bucket ไก่ทอด
ฉันจะหนีรอดไหมเนี่ยดูมันดิมันมันใกล้ฉันแบบติดๆ เลยฉันปีนเถาวัลย์ก่อน
นายปีนขึ้นไปดิปีนขึ้นไปก่อนเออปีนขึ้นไปก่อน
ฉันเก็บแล้วฉันเก็บแล้วอุ๊ยแต่มันอยู่ข้างล่างอ่ะเพื่อน
ฉันถามคำนึงดิตอนนี้มันมีแค่หมาจิ้งจอกใช่ไหม
ใช่มันมีแค่หมาจิ้งจอกแต่เธอระวัง
ใช่
โอเค
ด้วยนะในบ้านบอลมันมีมืออะไรแปลกๆไม่รู้มันเป็นหุ่นยนต์เลยอะ
เฮ้
เฮ้ยมันอยู่ที่โรงอาหารนะเพื่อน
โดนจับนั่นน่ะ
สวัสสวัสดีทาซานสองคน
ล่อล่อไปหน่อยสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วในมือพี่ไม้ยังมีไก่ทอดไม่น่าละมันถึงมาวนเวียน
สวัสดี
ใช่
อยู่แถวๆนี้รีบเอาไก่ทอดไปเครื่องรีไซเคิลเร็ว
ไป
ไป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 
เดี๋ยวเราดูต้นทางให้เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยมาใส่เลย
โม่ไปล่อหน่อย
เฮ้ยมันไปในครัวแล้วมันไปในครัว
มาใส่เลย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็น
อุ๊ย
เฮ้ยมันเห็นไหม
แล้ว
อึ๊บ
ไม่ไม่ทำเสียงดัง
เข้ามาดูก่อนโอ้โหตรงนี้มีกองพะเนินเอกสารอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะแล้วประตูมันถูกล็อกด้วยประตูห้องพนักงานแคชเชียร์ถูกล็อกอะทุกคน
อ่า
ว้ายฉันอยู่ห้องเด้งดึงดังมีเลเซอร์ด้วยอ่ะ
หืมเธอไปไกลเกินไปแล้วนะจุ๊บแจงระวังล่ะเดี๋ยวก็หนีกลับมาไม่ได้หรอก
อาผมมี โอ๊ย ผมมีไก่ทอดตั้งเจ็ด
เฮ้ยตรงนี้มีถังขยะฉันซ่อนในถังขยะได้โอ้เยี่ยม
เฮ้ย มันมันเข้าไปห้อง ห้องเกม มันเข้าไปห้องเกมแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอเค
โอ้ย
พวกเราทำงานได้ช้าไปเปล่า
โอเคโอเค
ไม่มันอยู่ที่ผมเจ็ดอัน
เออมันเจ็ดอันเองนะ
อยู่ที่ผมเจ็ดอัน
โอ้โหเจ็ดอันเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่กิจไม่เอาไปใส่เหรอ
เพิ่งเจอนี่ไงเรียบร้อยเลย
โอ้แล้วพี่กิต
เฮ้ย
โอ๊ย แปด อันเลย
ใส่ใส่เร็วๆหน่อยดิ
เหลือ ห้าอันแล้วเนี่ย
เพื่อน
นี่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 
เมื่อกี้ฉันเจอแล้วในสิ่งที่นายบอกอ่ะมันมีมืออะไรออกมาไม่รู้อ่ะ
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว ถูกต้องโอเคฉันได้ไก่ทอดมาอีกหนึ่งลุยใส่เครื่องรีไซเคิล
อืม
เออน่ากลัว
ปั๊บ เรียบร้อยขาดอีกสี่อันเท่านั้นทุกคน
อา มีใครอยู่ที่ใครบ้างครับ
อ้า
อุ้ยเฮ้ย
ผม
ไม่มีผม
อ้าวทำไม
เฮ้ยใครโดนขย้ำอ่ะ
ไม่มี
โดนหมาอ่า
โอ้ย
โอ้โฮโอ้โฮ เละเป็นชิ้นเลย
พี่ไม้
no
แล้วแล้วแจ็คสันก็ได้กินเนื้อ
แจ็กสัน
อ๋อ
แต่ไม่ใช่เนื้อไก่แต่เป็นเนื้อไม้กี้
อ้าว สรุปนี่คือของโปรดของ
แจ็คสันแจ็คกี้
มันคือเนี่ยของโปรดของ
อึ๊บเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนมันอยู่ไหนเจอเน
ของเขาเหรอ?
อืมี่
ยทุกคนเราสามารถซ่อนในตู้ได้นะมีตู้มีถังขยะแล้วก็มีของอื่นๆที่พอซ่อนได้อะเจ้านั่นมันมองไม่เห็นแล้วจมูกมันไม่ค่อยดีมันก็เลยไม่ได้กลิ่นน่ะ
อื้อฮือ
เฮ้ยผมเจออีกสองถังแล้วแป๊บนึงนะ
โอเค
โอเคโอเคเท่ากับว่าตอนนี้เราจะขาดแค่เท่าไหร่เองนิดเดียว
สี่ ขาดสี่ครับ
ฉันเข้ามาในห้องเอ่อปราสาท
อ๋อขาดสอง
เฮ้ย
หมีนะ
อุ๊ยบ้านบอลน่ากลัวมาก
ห้องปราสาทหมีไม่มีไก่ทอดเลยเฮ้ยพี่โม่นายได้ไก่นี่
ข้างล่างไม่มีแล้วพี่กิต
บนนี้ แป้งอีกอันนึง
โอเค
โอเคฉันกำลังไป
อยู่บนยอดปราสาทนายขึ้นไปเอาได้ไหมเห็นป่ะ
โอ้ยพวกนายทำงานช้าจังเลยนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยสมควรให้โดนหมาป่ากินนะ
ต้องปีนขึ้นอีกทาง
อุ้ยแล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะพี่โม่
ปีนขึ้นปีนขึ้นอีกทางนายต้องออบบี้
โอเคโอเคโอเคฉันเห็นแล้วตอน
ฉันหาไม่
เนี่ยออบ
นี้ขาดไก่กี่อันครับผม
เจอเลยอีกห้าอันโอ้ยฉันเจออีกอันแล้ว
ออบบี้ขึ้นไป
ขาด สี่ อยู่กับชะโม่ สอง ใช่ไหม?
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วเหลือแล้วก็แป้งกำลังจะอีกหนึ่ง
ใช่ อยู่กับฉันหนึ่ง
อยู่กับชั้นหนึ่งเหมือนกัน
ต้องปีนขึ้นภูเขาไปได้แล้วฉันลองไปดูข้างบนสุดก่อนนะ
ไป ได้
งั้นก็ขาดอีกหนึ่งอะสิ
ข้างบนสุดไม่มี ฮึบ
ฉันตอนนี้ฉันอยู่ในห้องเก็บของอ่ะแต่ว่าไม่มีอะไร
อืม
จุ๊บแจงเธออย่าซ่อนตัวนานสิช่วยพวกเราก่อน
เลย ฉันซ่อน อยู่ฉันวิ่งหาอยู่
เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยพี่โมนายเข้าไปดูในห้องน้ำยังอ่ะพี่โม
เอ่อไม่ได้ดูเลยเราวิ่งตรงมาเลย
ให้ตายเถอะฉันก็คิดว่าน่า
อุ้ย
เออ
จะมีคนเอาไก่ทอดไปกินเอ้ยเอาแล้วพี่โมไม่อะไร
No
เร็วค่ะนี่แค่สองค่ะนี่แค่สอง
เฮ้ยเพื่อน
มี
ขึ้นมาข้างบน
ฉันฉันเจอหนึ่งฉันเจอหนึ่ง
โอเค
ช่วย
โอเคจุ๊บแจง
จุ๊บแจงมาครบแล้วครบแล้วอยู่
ด้วย
มันอยู่ในคุก
อยู่อยู่ที่ชั้นหนึ่ง
เอาเหรอ
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
แป๊บ
ใส่เลย
ช่วย
นึงฉันวิ่งไกล
ใส่เลย
ด้วย
มากฉันไกลมากแป๊บนึง
ช่วยด้วยผมโดนไล่ช่วยด้วย
ตอนนี้พี่โมกำลังโดนหมาป่าไล่อยู่
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ฉันเห็นหลังมันแล้ว
เอาหนีครับ
นี่แหละอันสุดท้ายอยู่ที่จุ๊บแจงเร็ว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 
เฮ้ยจุ๊บแจงมาแล้วจุ๊บแจงมาแล้ว
มาเร็วเร็วฉันมาแล้วอู้
เร็วเร็ว yes
เป็นไงบ้าง
โอ้
วู้โอ้ยพวกเราดีนะเนี่ยกลับมาในห้อง
โอ้
จบยัง
พนักงานทันอะ
โอ้
เออ
อ้าว ใครตาย
เอ๊ะ
อุ๊ย อ้าว
ไอ้กบ
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆว้าย
อ้าว
ไอ้กบมันลิ้นยาวด้วยอ่ะ
โอ้ยอีกแล้วสินะ
ลูฟัสเหรอ
ไอ้เจ้ารูฟัสเนี่ยน่ะมันเป็นกระต่ายและแถมมันชอบทำลายข้าวของด้วยดูลิ้นมันสิเอาเป็นว่าพวกนายอยู่ห่างๆจากมันหน่อยละกันและที่สำคัญมันทำลายตู้เงินน่ะเก็บเหรียญพวกนั้นมาแล้วนายจะสามารถเอาไปแลกของได้
เดี๋ยวนะ
โอเค
ฮะแป๊บนะ
กระต่ายเหรอ
เยี่ยม
กระต่าย
กระต่ายตรงไหน?
ขอเรียกว่ากบแล้ว
มันดูเหมือนกบ
กระต่ายใช้ลิ้นเนี่ย
กัน
มากกว่านะจะคิดว่า
ขอเรียกว่ากบแล้วกัน
อ๋อตู้เงินอยู่นั่นไง
เฮ้ย
ในห้องเกมอะ
ฉันเคยได้ยินมานะตอนแรกเนี่ยที่นี่มีมาสคอตหลายตัวมากเลยและตัวนี้เป็นตัวที่
ครับ
อุ๊ย
เด็กๆกลัวที่สุดเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะชอบแบบเหมือนดักรอเด็กๆอ่ะแล้วมันมีสัมผัสแปลกๆด้วยนะถ้าเกิดว่าใครเข้าใกล้มันเนี่ยมันจะเห็นแล้วก็มันจะไล่ตาม
หมาป่ามา
คือมันจะใช้ลิ้น
โอ้
เฮ้ยฉันเจอเหรียญ
โจมตีเราเหรอ
ฉันคิดว่ามันน่าจะลิ้นมันน่าจะมีสัมผัสพิเศษอะแบบ
แล้วมันเอาลิ้นโจมตีเราใช่ไหมเฮ้ยอย่างนั้น
เธอจะเหรียญอันนึง ใช่
น่าจะใช่
ใช่
ลิ้นมันยาวด้วยนะ
ผมคิดแผนได้แล้ว
เฮ้ยเอ้า
ยังไงอะ?
เฮ้ยฉันลงมาข้างล่างข้างล่างมีถังขยะ
ผมบอกเลยว่า
อ้าว
แล้วก็มีห้องไฟด้วยทุกคน
ไอ้ตัวนั้นนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ให้สล็อตไปโดน
เดี๋ยวก่อนไม่ได้สิเฮ้ยทุกคนได้ลงมาเช็คของข้างล่างบ้างไหมอะฉันรู้สึกว่าข้างล่างมันเหมือนมีความลับอะไรบาง
อุ้ยอุ้ย
มีอะไรม
อย่างอะดูดิ
ีอะไรบ้างเพื่อน
เอามาเช็ก
มันมี
ทุกคน
แล้วเพื่อน
ห้องเก็บของแล้วก็มีรูปภาพเหมือนเป็นคนแบบก่อตั้งที่นี่เลยเนี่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 ย
ว้าย
ไอ้หมาป่ามันยังอยู่นะ
เฮ้ยดูดิ
ใช่
ฮะ
หมาป่าหมาป่าอยู่ด้วยเหรอ?
อะดิฉันบอก ว่าหมาป่ามันอยู่
แล้วมันอยู่กับไอ้กระต่ายม่วงนั้นด้วยนั่นน่ะมันอยู่ด้วยกันเลย
ถามจริงมันอยู่แบบแพ็คคู่เลยเหรอ
ใช่
เอาแย่แล้ว
สวยแล้วไง
ถามถามจุ๊บแจงเลยเมื่อกี้จุ๊บแจงเห็นปะ
หมายความว่าตอนนี้เนี่ยมันหิวเต็มพิกัดแล้วและมันไม่ใช่แค่ว่าอยากกินไก่ทอดมันอยากกินพวกเราแทนอะฉันใส่เหรียญลงไปแล้วนะตอนนี้เหรียญมีอยู่เก้าขาดอีกสิบเอ็ดทุกคน
เห็นฉันเห็น เมื่อกี้ฉันแอบเอาของเล่นไขลานวางไว้แล้วมันมันเลยไม่สนใจฉัน
โอ้โห
เฮ้ย กบมันไอ้นี่แล้ว
ถามจริงเหรอโอเคเฮ้ยฉันเจอในอุโมงค์หนึ่งแล้วก็ข้างนอกอุโมงค์หนึ่งปึ๊บแต่ดูเหมือนว่าห้องน้ำจะใช้การไม่ได้เราเข้าไปแอบในห้องน้ำไม่ได้เลยอะเฮ้ย
อุ้ย
มีกล่องอะไรไม่รู้
ฉันเจอกรงกรงขัง
ถูกเอ่อขังด้วย
มีคนตายเต็มเลย
กับกุญแจเลยอื มเจออีกหนึ่งฉันมีสามเหรียญนะพวกนายมีกี่เหรียญกันอะ
ผมมี สอง ครับ
โอเคโอเคเฮ้ยฉันเจอกรงขังเหมือนกันพี่ไมค์
อยู่ห้องเดียวกันมั้ยนี่
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อุ๊ยอ้าว
อ๋อแป้งนี่ไง
เฮ้ย
มีคนตายอยู่ในกรงเต็มเลย
ในนี้เหมือนกับว่ามีคุกใต้ดินเลยอะอย่าบอกนะว่าที่นี่เอาไว้ขังพวกมาสคอตต่างๆที่มันมีชีวิตอะ
นั่นดิ แล้วมันมีนี่ด้วย มีประกาศจับด้วยอะ
Oh my god
เนี่ย
ฮะ
ฉันได้อีกเหรียญแล้วเพื่อนสองเหรียญสองเหรียญฮะ
จุ๊บแจงเข้ามาในกรงขังเร็ว
อ้าว
กรงไหน
ตรงนี้มีทางขึ้นนะแป้ง
ในนี้บอกว่า อย่าเชื่อพี่กินเหยียบอะไรอะพี่กินเหยียบ
ไหน อ้าว
เขาบอกว่าอย่าเชื่อริชาร์ดใครคือริชาร์ดอะ
เออใครคือ
อ้าวใคร
หรือ
ริชาร์ด
คือริชาร์ดอะเนี่ย
ว่าเป็นคนที่อยู่ในวิทยุที่ประกาศบอกหรือเปล่า
มีทางขึ้นนะ
เออ
ดูเหมือนว่ามีใครบางคนถูกจับไว้แล้วขีดเส้นรอเวลาการปล่อยตัว
ลองขึ้นดู
เฮ้ย คนประกาศนั่น
ฉันจะลองดูในทุกๆที่เลยนะทุกคน
โอเค
เผื่อมันมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราอะ
ตรงนี้มีเหรียญบน
ตอนนี้ในตัวฉันมีอยู่สาม ฉันออกจากคุกใต้ดินแล้วกำลังขึ้นไปด้านบน
ช่วยด้วยค่ะ ฉันโดนหมาป่าช่วยด้วยฉันมีสามเหรียญในตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเดินไป
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ฉันยังรอดอยู่เพราะว่า
พี่โม่ไปหลอกล่อ
โอเค
ฉันมีตุ๊กตาสายลาน
มันหน่อย
มันมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาหน้าตาหล่อๆของนายไปหลอกล่อมันหน่อยพี่โม่อ้าวไม่
เฮ้ย
ไม่น่าจะหลอกล่อได้เพราะว่าไม่มี
อ่ะ <laughs>
นายอ่ะนายอ่ะไปให้ไอ้กบมันชิมหน่อยมันจะได้อ้วกแตก
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวมันชิมแล้วเดี๋ยวมันริมรสแล้วมันติดใจทำไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสล็อต
เดี๋ยวฉันเอาสามเหรียญไปใส่ก่อนนะ
ผมเจอเทปอะไรไม่รู้อะ
ฉันใส่แล้วสามเหรียญ
ผมเจอเทปอะ
ไอ้แป้ง
ว่าไงว่าไง
ตรงนี้มีนูบโดนแช่แข็ง
ฮะ
คน
ที่ไหนอะ
ตรงปราสาทข้างบนเนี่ยอยู่ไหน
ปราสาทหมีอะนะ
ปราสาทที่เราขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ย จุ๊บแจงไปปราสาทกัน ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ใช่แค่ร้านอาหารแปลกๆแล้วแต่ดูเหมือนจะมีการทรมานคนเกิดขึ้น
ปราสาทที่ขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยลื่น
เข้ามาที่โซน castle นะ
เดี๋ยวฉันตามไปพวกนายไปเลย
โอเคโอเค ในในนี้ในนี้เหรอ
ใช่ใช่มีรอยเท้าเห็นไหม
โอ้โหมีรอยเท้าจริงๆด้วย เฮ้ย
ไหนพวกนายอยู่ไหนอะ castle ไหน
ช่วยด้วย จะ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 โดนอุ้ย
โว้ย
นี่น่าจะเป็นลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย
คุณแจ้งมานี่
ลูกค้าท่านหนึ่ง
ลูกค้าโดนแช่แข็งมาแล้ว
เฮ้ย
นี่นี่นี่ตัวอย่างนี้
หมายความว่า เจ้าของร้านก็หายไปมีปีศาจอาละวาดลูกค้าก็หายกระเจิงนี่มันอะไรกันเนี่ย
เออ
เราก่อนค่ะคุณลูกค้า
พวกเราไม่น่ามาสมัครในร้านอาหารร้านนี้เลยอะ
ตอน
โอ้แสดง
เหลือ
นี้ทุกคนมีกี่
ว่าเหรียญ
แค่สองเหรียญเท่านั้นมีใครเจอบ้าง
เหรียญครับ ฉัน
อ่า
ฉันอยู่
อยู่
ผมมีสี่เหรียญ
ที่ชั้นเหรียญหนึ่งอยู่ที่ชั้นเหรียญหนึ่ง
อยู่ที่ชั้นสองเหรียญเอ้าเหรียญเกินเหรอ
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
เหรียญเกินเพื่อน
เหรียญเกิน
เย่
วู้
ไม่เป็นไร
ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเข้าไปแลกของได้แล้วอะดิ
เย้
อ้าว นี่ไง
เอาละถึงเวลาหมุน
ว้าว
ติ้ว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 
ได้อะไรเอ่ย
ดูสิว่านายจะได้ของรางวัลอะไร
เอ๊ะ
ได้ไร
เฮ้ย
ด้านไหนนะ
ฉันได้เหรียญน่ะโหฉันเกือบได้แว่นตาแล้วเชียว
โอ้หมุนแรงกว่านี้อีกนิดนึงได้ละ
โอ้โอ้ ดูเหมือนว่าฉันจะเห็นกล้องวงจรปิดอะไรแปลกๆนะเฮ้ย
นี่ไง ไอคนที่แช่แข็งไงเพื่อน
ละละราชาหมีเหรอ
เฮ้ย
เอะอะโวยวายอะไรกัน แล้วประตูเปิดไม่สุดด้วย
ใช่บังหน้าหมดเลย
อีกแล้วสินะ
คนที่แช่แข็งคน
โอ้ ยเจ้าชายหมีออกมาอีกแล้ว และดูเหมือนว่ามันจะทำลายเครื่องปั่นชเรอปี้ของเรา พวกนายต้องทุ่มเทด้วยเลือดหยดเหงื่อแล้วก็แรงใจเพื่อซ่อมมันโอเค ไม่งั้นที่นี่คงเจ๊งแน่ๆ ที่สำคัญระวังด้วยล่ะ เจ้านั่นน่ะมันมีเวทมนต์ มันสามารถแช่แข็งใครก็ได้
โอ้ไม่น่าละนุฟโดนแข็ง
ทุกคน
เฮ้ยเหมือนเขาจะแช่แข็งทางทำให้พวกเราเดินช้าลงด้วยอะ
มันมีป้ายประกาศจับคนหายด้วยเป็นผู้หญิงผมสีชมพูฉันคิดว่าเขาน่าจะติดอยู่ในร้านนี้นะ
เป็นไร ฉันก็คิดว่างั้นเป็นลูกค้าแหละ ดูทรง เราต้องหาฟันเฟืองทั้งหมดยี่สิบอันทุกคน
โอ
แต่สิ่งที่
้
ได้เลย
ฉันเห็นคือเมื่อกี้พี่โมปีนไปเอาอะไรอะ
อ้าวก็เฟืองนี่ไงในมือ
ด้านบนมีฟันเฟืองเหรออ๋อนึกว่านายอู้
ใช่นี่ไง ไม่ได้อู้
มันยังมีกบมีหมาป่าอยู่นะเพื่อนระวังด้วยนะ
ยังจะมีอีกเหรอ
มันรวมกันแบบว่า tag team เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยอย่า
Oh no
ที่นี่เนี่ยมี
อุ้ยอุ้ย
อย่าไปอย่าไปพี่อย่าไป
ของมากมายให้พวกเราเก็บ
กบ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 
แล้วก็มีของดีๆเหลืออยู่เพียบอ่ะ เฮ้ยฉันเจอแล้ว เฟืองอยู่ช่องใต้ดิน
เอาไปเลยจ้าสองอัน
หนึ่ง เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เหมือนมีคดีแปลกๆอยู่ข้างล่างห้องใต้ดินอ่ะทุกคน
เฮ้ยมีอะไรเพื่อน
เห็นว่ามีเอ่อพนักงานซ่อมแซม มีคนที่หายตัวไป แล้วก็มีมาสคอตที่ชื่อว่าแจ็คสันแจ็คลี่
อุ๊ย
เอ๊ะ
หมาป่าไงตัวหมาป่า
เดี๋ยวนะ แล้วก็มีคนที่ก่อตั้งที่นี่ด้วย
โอ้ยเจ้าหมีอ่ะ
เฮ้ย คดีแปลกๆ
แล้วเจอ
โอ้ย
ในนี้
หมาป่า
เราไม่มีเวลาที่จะมาไขข้อคดีแล้วนะ เราต้องหาฟันเฟืองก่อน
ฉันโดนหมีกัด
ฉันได้ฟันเฟืองสอง เดี๋ยวมีอีกไหมเนี่ย
ใครโดนจับอ่ะ
ข้างล่างมีแค่สองอันเท่านั้นทุกคน
ฉันโดน
ไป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 
อยู่ที่ผมห้าเฮ้ยอยู่ที่ผมสี่
อยู่ที่ฉันอีกหนึ่ง
เมื่อกี้ผมมีเฟือง
โอเค
ไปเยอะแล้ว
ห้าโดนหมีจัดตายหมดเลย
เฮ้ยมันมีข้างบนอีกหนึ่ง
อยู่ที่ผมสาม
อะจึ๊บ อะจึ๊บ
ขึ้นไป
ปึ๊บ
อะจึ๊บ
ยังไงพี่กิตตรงนั้นอะ
เฮ้ยแป๊บ
มาฝั่งนี้จุ๊บแจง
เรียบร้อยฉันได้ไปอีกสาม
ทุกคนทุกคน ไอหมาป่ากับไอหมีอยู่แถวเครื่องใส่เลย
เฮ้ยแล้วเครื่อง Slurpee อยู่ไหนอะอ๋อด้านบน
อุ้ย มันเฝ้าอะดิ
ใช่เมื่อกี้ผม
ไอหมีไอหมี
ฉันเห็นเครื่อง Slurpee ด้านบนนะมันน่ากินมากเลยอะมีทั้งรสองุ่นรสส้มแล้วก็รสอื่น
พี่แจงได้แล้ว
เมื่อกี้ผมจะไปใส่ตายเลย
ๆอ้าวไม่ใช่ตู้นี้ที่เสียเหรอเนี่ยน่าจะเป็นตู้แถว
โคโคล่าเฮ้ย
เฮ้ยหมีมาพี่กิต
แถว
แจงระวัง
หมีมา
ปราสาทหมีชุบ
เอออย่าอย่าเพิ่งมาปราสาทหมีปราสาทหมีหมีมันเฝ้าอยู่
จริงเหรอ
โอ้ย
กูจะหมาป่าด้วย
ใช่
งั้นขอเล็งๆแป๊บโอเคฉันเห็นแล้วโอ้โห
เจอกบเจอกบ
พวกมันจะมาซ่อมที่นี่ฉันจะไม่ยอมปึ๊บใส่เข้าไปอ้ายมันอยู่รวมตัวกันเป็นขบวนการว้าว
<laughs>
ไอพวกนี้มันเฝ้าเครื่องอ่ะ
ว้าว
มันเฝ้าเครื่อง
กบก็มีจุ๊บแจงระวัง
ถูก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าริอาจซ่อม
พี่กิตขาดกี่อัน
อ่าพี่มีสี่
เฮ้ยหมีมันเดินไปแล้วทางมันเป็นทางน้ำ
แจงมีสอง
ผม
แข็งอ่ะ
อีกอันเดียวอีกอันเดียวเพื่อนอีกอัน
มีหนึ่ง
ฉันจะลองเดินดู
เดียว
ผมมีเยอะมากผมกำลังไป
โอ้ พอฉันเดินตรงทางน้ำแข็งฉันไม่เห็นจะสโลว์เลยนะ
มันน่าจะลื่นว่าเพื่อน
มันเป็นแค่บอกเส้นทางหมีเฉยๆมั้ง
เอาไป
อุ้ยไอ้เอ้า
ตกใจ
โอ้โหเยอะจัง
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่
พวกนายเก่งมาก
<sighs>
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วต้องทำงานกันหน่อยนะ
อะไรอะมาริมาริมาริโอ
ไอ้บีเวอร์นี่นี่มันทำอะไรอะเอาล่ะถึงเวลา โอ้โอ้นั่นนายได้ยินเสียงอะไรนั่นหรือเปล่าไอ้บีเวอร์มันทำงานอ่ะเนี่ย
มัน
อุ้ย
มันเจาะเซฟ
และ มันก็ทำลายตู้
กุญแจหาย
กุญแจเซฟกระจายหมดเลย
ที่มันถูกล็อกไว้อะเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เวลาทำงานเลยเขาทำงานล่วงเวลาตลอดและดูเหมือนว่าเขาจะซ่อมแซมทางด้วยนะยังไงพวกนายก็ระวังหน่อยแล้วกัน
พวกนาย
หน้าที่ของพวกนายก็คือไปที่ห้องออฟฟิศแล้วก็เก็บกุญแจรวบรวมไว้ยี่สิบอันจากนั้นก็ไปที่ห้องครัวได้เลยอ๋อมันมีห้องพนักงานห้องครัวคิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นทางออกสำหรับที่นี่นะทุกคน
โอเค พวกนายดูนี่
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออก
อุ้ย
อะอะ
อย่าบอกแล้วอย่าเพิ่งออก
อุ้ยว้าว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 
พวกนายดูนี่
เราอยู่ห้องนี้ก่อนดีไหม
มันมีป้ายอยู่อ่ะ เราเห็นหมดเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง รู้สึกว่าตอนนี้ที่เราจะเจอจะครบแล้วนะ
โอ้ย
โอ้โห
จริงเหรอโอ้พนักงานมาสคอตที่ออกมาแบบว่าต้อนรับลูกค้าใช่ไหม
เนี่ย
อ่า
ไม่
โอ
มากัน้เต็มไปหมด
แต่ว่าพนักงานดีเด่นหายไปคนนึงอะเหมือนว่าเขาจะเป็นหน่วยสำหรับเอ่อ security พนักงานรักษาความปลอดภัยด้วยนะ
อุ้ยไก่อุ้ยมันอยู่หน้าหน้าหน้า
เฮ้ยไม่ใช่
หมาป่า
หน้าเลย
เวลาที่พวกเราจะต้องมาสืบไขคดีแล้วทุกคนรีบไปกันเถอะ
หมาป่า ออกไปจากหมาป่าเลย
โอ้โห
เฮ้ยบีเวอร์บีเวอร์บีเวอร์
ฉันจะซ่อมทางเฮ้ยมีว่าหมาป่า
เฮ้ยทุกคนเราเจอเทคนิคลับว่ะ
ยังไงคะ
นายเห็นไอ้พวกป้ายมาสคอตอะไรพวกนั้นปะที่มันกดปุ่มได้อะ
เห็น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 
อืม
พอกดแล้วมันจะเดินไปตรงนั้นนะมันเหมือนล่ออะ
โอ้จริงเหรอ
อ๋อ
จริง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 
ใช่
พวกนายไม่ต้องกังวลนะฉันมีของล่อเดี๋ยวฉันจะล่อมันมาด้วย
อะไรอ่ะ
ตัว
ไก่กุ๊กกิ๊ก
ตัวนายเองเหรอ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยตกใจ
อุ้ย
มานี่เร็วมีอะไรอ่ะเสียงอะไรอุ้ยทั้งหมีทั้งหมามาตรงนี้หมดเลยเฮ้ยนี่มันของล่อมันเอาของเล่นล่อพวกเราแล้วมันก็ทำลายไปแล้วด้วย
เฮ้ยมาแล้วหมาป่าเดินไปแล้ว โอ้โหแล้ว จะบอกว่าพี่แอบอยู่ตรงนี้แป้ง โอ้โห พี่ออกไม่ได้เลย
โอเคพี่กิตแอบต่อไปนะโอ้โห
จะบอกว่า
แจงแอบเห็น โอ้โห รอบตัวแจงมีทั้งกบ มีทั้งบีเวอร์เต็มไปหมดเลยอะ
เหมือนกัน
หมีอีก
ไอ้แถวที่
เราต้องหากุญแจต่อ
ไอ้แถวที่ใส่นี่ก็เยอะ
ฉันลองไปในห้อง arcade ก่อนนะ
อุ้ยอุ้ย
ห้อง arcade เอ้ยด้านบนมี
อ่ะเก็บแล้วสวัสดี
เอาเอาพี่ไปนายนายแย่งซีนนะซีนนายแย่มาก
<laughs> เป็นแย่งซีน
โอ้ยฉัน slow มากฉันโดนมันไล่เวทใส่ slow สุดๆ
นายเดินตามทางน้ำแข็งของมันสินะ
ใช่นะสิตอนนี้ฉันหนาวไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ๊ย
โอ้ย
มันเฝ้าห้องอ่ะ
อีกห้าดอกเพื่อน
เฮ้ยนี่ประตูอะไรอ่ะเพื่อนประตูทางออกเปิดไม่ได้นี่น่าจะเป็นห้องสำหรับดูหนัง
อาจจะเป็นประตูทางออกนะ
ทรี ดี อ่ะ
เฮ้ยผมมีห้าดอกพอดีให้ใส่เลยไหม
ใส่เลย
โอเค
ใส่เลยใส่
ไปเลย
โอเคโอเคพี่โมใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เลย
เออ
เย้
yes
วู
วู้
้
ว้าว
กุญแจวิเศษ
เปิดเข้าไป
เปิดแป๊บ
จ๊ะเอ๋
เขาบอกว่าถ้าเราเข้าห้องเอ๊ะ
อ้าว
อ้าว
ฮะ
อ้าว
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 วาย
อ้าล่วง
ว้า
โอ้ย
วเฮ้ย พวกเราตกลงมาที่ไหนเนี่ยทุกคน
นั่นดิ
เฮ้
นั่นน่ะสิ
อะ
นี่มันโล่งโจ้งสุดๆอ้าวว้าวเตาเตาไหม้เฮ้ยรีบหนีแล้
ไอ้ไก่นี่ว่ะ
ว ว้าวว้าวว้าวนายได้เลื่อนตำแหน่งนะแต่ตำแหน่งเป็นเมนูสุดพิเศษของทางร้านน่าเสียดายที่แกไม่มีวันได้เห็นว่าร้านเราทำอะไรได้มากกว่าอาหารและบริการที่ประทับใจ แต่รู้อะไรไหมไอ้พวกคนพวกนั้นมันพูดว่าอะไรถ้าพวกแกทนความร้อนไม่ไหวก็ออกจากครัวนี้ไปซะเฮ้ย เฮ้ยมีใครมาช่วยเราอะ
ดีมาก
เฮ้ย
เออ เออ
มันน่านักมันน่าตบให้ไฟหลุดเดี๋ยวฉันจะมาจัดการกับแกทีหลัง เย
วิ่งหนีก่อนแล้วเว้ย
้
ใครช่วยแล้วนะ
ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราต้อง
โชคดีจัง
วิ่งหนี
เว้
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้านั่นมันคงไม่ตามเรามาใช่ไหมทุกคน
ไม่รู้อะฉันวิ่งหนีแบบเร็วที่สุด
โอ้ยเอา
ไปก่อนแล้วจังหวะนี้
ฉันตายเฉย
เฮ
อ้าว ผิดทางผิดฝั่ง
้ฉันจะจัดการนาย ไปเลยไปเลยไปเลยตรงนี้คือทางอะไรอะอ้าว Wrecking Ball แล้วไปทาง
ทางไหนอะวิ่งทางไหนอะ
ฉันวิ่งหนีก่อน
ไหนต่อเอ้ย ฉันไม่รู้ว่าเราไปทางไหนอ้า
เราต้องกระโดดขึ้น
โอ้ย
เราต้องกระโดดขึ้นเพื่อน
ที่นี่มันโรงงานนรกชัดๆอ่ะ
ให้ตายเถอะฉันต้องเกิดใหม่ ไปไปไป
โดด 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 โดด
ไอ้ไก่มันวิ่งไล่มาไอ้ไก่
เอา วิ่ ง ทุกคนรอฉันด้วย
มันนั่งหลบ
ตอนนี้ฉันไม่เห็นใครเลยฉันเจอแต่รูปบีเวอร์
ถึง Wrecking Ball แล้วไปยังไง
บีเวอร์ที่กำลังทำทางนรก
ขึ้น
ไประวังโอ้โห ให้ตายเถอะมี Wrecking Ball ไปแล้วลงไปข้างล่างตรงนี้
เราเลือกทางง่ายได้ไหมอ่ะ
มีที่เลือกทาง
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆอึ๊บ
โอ้โห ร้อนมาก
อ่ะ
กระโดด มาแล้ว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  ดูเหมือนเจ้าหน้าไม่ได้ไล่ตามพวกเราเลยนะทุกคน
จริงหรือเปล่า
เอ๊นายมีแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นที่จะเลือกทางทางง่ายทางยากหรือว่าจะไม่ไปเลยดีนะ
ไปไปทางไหนดีอะ
เราจะไปทางไหนอะ
พวกนายพวกนายไปไหนกัน
ไม่รู้แล้วก็ระวังล่ะลูกบอลนั่นน่ะมันมีใครบางคนอยากจับตัวนายอยู่
เอาโดนลูกบอล
พวกนายไปทางไหนกันอะ
ฉันฉันทางสายกลางแล้วกัน ไปตรงกลาง
ไม่รู้อะฉันผ่านออบบี้ไปก่อนเฮ้ยทำไมพื้นมันพื้นมันถล่มถล่มอะ
นายลองโดนพื้นนะ โดนพื้นตายเลย
โอเคโอเคโอเค
ใช่เหรอ
น่าจะไปทางนู้นน่าจะไปทางนู้นเลย รับอ้าเออใช่โดนพื้นตายเลยจริงอ่ะ
ฉันจะไปทางสายกลางแต่ฉันมาทางขวาแล้วอ่ะยากสุดเหรอ
เออ ฉันมาทางสายกลางแทนแล้วกัน
โอ้
อ้ายฉันต้องเดินใหม่ตั้งแต่แรกเลย
โอ้โห
โอ้โฮ
ใช
ตายที่เดินใหม่เลยเหรอ
่
เอาล่ะตอนนี้นายมีทางเลือกอยู่แค่สามทางเท่านั้น อยากจะออกทางไหนจ๊ะ ระวังทางง่าย ทางไม่ได้ง่ายเท่าไร หรือว่าทางยาก แต่ว่าระวังนะ ในบ้านบอลที่นายอยู่ข้างล่างนั่นนะมีใครอยากจะจับตัวนายอยู่ เฮ้ยสวยแล้ว ฉันจะไปอะไรเดี๋ยวเฮ้ยมัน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 สั่นมันสั่นแปลกๆเพื่อนเพื่อนไปทางไหนกันอะ
โอ้ ฉันไปทางซ้ายสุดง่ายมากเพื่อนลองไปทาง
เฮ้ย
ผมไปตรงกลางอ่ะ
ซ้ายดู
เฮ้ยฉันไปตรงกลางแล้วกัน ฉันไม่อยากง่ายเกินไป
เอ้ยไก่ตายซะ
มาแล้ววู้วับโอเค ทางที่ไม่ง่ายไม่ยาก น่าตื่นเต้น ว้าว
วู
ฉันมาเจอกั้บทางหิมะ เย้ และแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเป็นพนักงานไก่ทอดหนึ่งวัน และดูเหมือนว่าพวกเราจะได้เลื่อนขั้นเป็นอาหารแสนอร่อยของมัน แต่ว่ามันทำไม่สำเร็จ ก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับไอ้ไก่ตัวนั้นที่โดนย่างสดไปแล้วเนาะ
ใช่
ใช่
อยากรู้แล้วอะ
ยังไม่ตายอีกอะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ไก่ทอด
แล้วพวกเราก็ได้เสื้อพนักงานไก่ดีเด่นมาด้วย
ไม่ เสื้อเขียนว่า I survive
ใช่ I will survive Hey hey เอ้ยคนละคนละเพลงโอ้ทุย
นั่นมันเพลง
<chuckles>
เอ้ย
เอาล่ะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย
อยากกินไก่เลยอืม
้ไปเป็นพนักงานหมูทอดกันดีกว่า ฉันอยากเป็นพนักงานขาหมูเยอรมัน
มีแต่ไก่
ฉันอยากกินไก่ตอนเนี้ย
สล็อตเด้งเหรอ?
มัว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 